สวัสดีครับเพื่อนๆ ช่วงที่ผ่านมามีค่าไฟใครพุ่งสูงบ้างเอ่ย บางคนนั้นค่าไฟสูงมากจนตกใจนะครับ จนทำให้อดคิดไม่ได้ว่าทางการไฟฟ้านั้นได้แอบคิดค่าไฟเราเพิ่มสูงขึ้นหรือเปล่า จากที่เขาได้ทำการคืนเงินนะครับ ประกันให้เราแล้ว แล้วแอบไปทำอะไรเบื้องหลังทำให้ค่าไฟเรามันพุ่งอย่างนี้หรือเปล่า หลายคนอาจจะเข้าใจอย่างนั้นนะครับ จริงๆแล้วปัจจัยหลักที่ทำให้ค่าไฟสูงนั้นนะครับ ก็คือมาจากที่เราได้ทำงานที่บ้านกันนะครับ หรือที่เราเรียกกันว่า work from home ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนด้วยนะครับ ทำให้หลายบ้านนั้นทำการเปิดแอร์เกือบทั้งวันทั้งคืนกันเลย ซึ่งแอร์นั้นเป็นตัวที่กินไฟอันดับหนึ่งของเครื่องใช้ไฟฟ้าเลยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นพวกเรื่องของเตารีด ตู้เย็น เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ หลายคนก็จะค้านขึ้นมาได้นะครับว่าร้อนขนาดนี้ยังต้องเปิดเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยเหรอ จริงๆแล้วสำหรับผมเองนะครับ ก็ยังเปิดอยู่ โดยปกติแล้วจะใช้สลับกันนะครับ เปิดน้ำอุ่นบ้าง แล้วก็เปิดน้ำเย็นบ้างสลับกัน เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าการคิดค่าไฟแบบอัตราก้าวหน้านั้นเขาคิดกันยังไงนะครับ หรืออาจจะเรียกอีกวิธีหนึ่งว่าเป็นแบบวิธีขั้นบันไดนะครับ อัตราขั้นบันไดหรืออัตราก้าวหน้า คือคิดตามปริมาณการใช้นะครับ ถ้าเราใช้หน่วยที่หนึ่งถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ จะคิดหน่วยละ สามจุดสองสี่แปดสี่ บาทต่อหน่วย ขยับขึ้นมา ถ้าเราใช้หน่วยที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงหน่วยที่ สี่ร้อย ก็จะคิดที่อัตราหน่วยละ สี่จุดสองสองหนึ่งแปด บาทต่อหน่วย ถ้าเราใช้มากกว่านั้น หน่วยที่ สี่ร้อย ขึ้นไป ก็จะคิดที่หน่วยละ สี่จุดสี่สองหนึ่งเจ็ด บาทต่อหน่วย ทางการไฟฟ้ายืนยันว่าคิดราคานี้เท่ากันทั่วประเทศนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่าถ้าเราใช้ไฟน้อย จำนวนหน่วยน้อย ราคาต่อหน่วยก็จะถูกลง แต่ถ้าเรายิ่งใช้ไฟมาก หน่วยที่มากขึ้นนะครับ ค่าไฟก็จะคิดสูงขึ้นตามไปด้วยนั่นเอง เดี๋ยวลองมาดูตัวอย่างการคิดค่าไฟกันนะครับเพื่อนๆ ตัวอย่างที่หนึ่ง ถ้าเราใช้ไฟ สองร้อย หน่วย จะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยแรกก็จะคิดที่ สามจุดสองสี่แปดสี่ บาทต่อหน่วย ส่วน ห้าสิบ หน่วยที่เหลือก็จะคิดอีกบันไดหนึ่งก็คือขั้นหนึ่ง คิดหน่วยละ สี่จุดสองสองหนึ่งแปด บาทต่อหน่วย รวมกันแล้วนะครับ เท่ากับว่าเราต้องจ่ายค่าไฟ หกร้อยเก้าสิบแปด บาท สามสิบห้า สตางค์นะครับ ถัดมานะครับ มาดูตัวอย่างที่สองกัน ตัวอย่างที่สองก็เป็นสองขั้นบันไดนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยแรกก็จะคิดที่ สามจุดสองสี่แปดสี่ บาท แล้วก็ สองร้อยห้าสิบ หน่วยถัดมาจะคิดที่ สี่จุดสองสองหนึ่งแปด บาทต่อหน่วย อันนี้เราใช้ไฟไปทั้งหมด สี่ร้อย หน่วยนะครับ รวมเป็นเงินก็ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสอง บาท สี่สิบเอ็ด สตางค์ ถัดมานะครับ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างที่สามกัน ตัวอย่างที่สามจะเป็นแบบสามขั้นบันไดนะครับ ตัวอย่างนี้จะใช้ไฟไปเยอะหน่อยนะครับ หกร้อย หน่วย หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยแรกก็เป็นอัตราที่หนึ่ง ขั้นบันไดที่หนึ่ง สองร้อยห้าสิบ หน่วยถัดมาเป็นอัตราที่สอง ขั้นบันไดที่สอง แล้วก็ สองร้อย หน่วยที่เหลือนะครับ จะคิดที่อัตราสูงสุดก็คือ สี่จุดสี่สองหนึ่งเจ็ด บาทต่อหน่วย รวมกันทั้งหมดนะครับ ใช้ไฟไป หกร้อย หน่วย เท่ากับว่าเราต้องเสียค่าไฟไปทั้งหมด สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด บาทจุดศูนย์ห้า สตางค์นะครับ เพื่อนๆครับ นอกจากค่าไฟที่เราได้คำนวณมาจากตัวอย่างก่อนหน้านี้แล้ว เรายังต้องเสียอีกค่าบริการนะครับ ต้องจ่ายเพิ่มไปอีก สามสิบแปด บาท ยี่สิบสอง สตางค์ นอกจากนั้นแล้วยังมีค่า เอฟ ที ด้วย ค่า เอฟ ที ก็คือค่าไฟฟ้าผันแปรนะครับ จะขึ้นอยู่กับอัตราค่าน้ำมันเป็นหลักนะครับ เพราะเราใช้น้ำมันในการผลิตกระแสไฟฟ้า บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมช่วงนี้ค่าน้ำมันมันลด ค่าน้ำมันมันถูกลง แต่ทำไมค่าไฟฟ้ายังต้องแพงอยู่ จริงๆแล้วมันจะมีผลไปอีกในหลายๆเดือนข้างหน้านะครับ เพราะว่าค่า เอฟ ที นั้นเขาจะมีการประกาศในทุกๆสี่เดือนนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆอดใจรอนะครับ อาจจะเป็นไตรมาสที่สามหรือไตรมาสที่สี่ คิดว่าจากค่าน้ำมันที่มันลดลงในช่วงนี้นะครับ มันจะไปมีผลในเรื่องของไตรมาสที่สามหรือไตรมาสที่สี่ ที่จะทำให้ค่า เอฟ ที นั้นมันถูกลง แต่ถ้าน้ำมันมันเพิ่มขึ้นสูงขึ้นนะครับ ก็เป็นไปได้ว่าค่า เอฟ ที มันจะสูงขึ้น ก็หมายความว่านอกจากค่าไฟที่เราคิดไปก่อนหน้านี้แล้ว บวกค่าบริการ มาถึงค่า เอฟ ที เป็นไปได้ว่าอาจจะมีการลดถูกหักลงด้วยค่า เอฟ ที หรือบวกเพิ่มขึ้นด้วยค่า เอฟ ที ก็ได้นะครับ แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลสุดท้ายเรารวมกันต้องจ่าย แวต เพิ่มอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ทำให้เพื่อนๆหายสงสัยกันหรือยังว่าการคิดค่าไฟแบบอัตราก้าวหน้านั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ